ห้ามพลาดนะครับ วิธีการถอดใบพัดเครื่องซักผ้า อันนี้เป็นแบบ ถังอัตโนมัตินะครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูตามรูปภาพนะครับ เวลาบางทีเราลืมนะครับ เหรียญเนาะมันติดในเสื้อผ้าเราต้องถอดนะครับ ใบพัดส่วนนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็นถังอัตโนมัติ ถังแบบของถังอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเรียกว่าประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ก็ถอดขึ้นมาถ้ามันออกยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำนิดนึงคือ ตรงที่น็อตที่เราจะหมุนเข้าไปเพื่อที่ดึงใบพัดพยายามอย่าหมุนเข้าไปลึกมากนะครับ เดี๋ยวมันถังเรามันจะทะลุด้านล่างนะครับ ซึ่งใบพัดนี้มันจะติดกับแกนนะครับ แกนชุดเกียร์นะครับ ไปเกี่ยวกับสายพานด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือหมุนเข้าไปประมาณ สองสาม เกลียวนะครับ เสร็จแล้วใช้คีมดึงนะครับ โยกซ้ายโยกขวา ถ้ามันแน่นนะครับ บางเครื่องเนี่ยก็อาจจะใช้ค้อนช่วยเคาะเบาๆนะครับ ป๊อกป๊อกป๊อกนะครับ หรือไม่ก็เปิดน้ำใส่นะครับ แล้วก็ใช้คีมดึงสกรูน็อตตัวนี้นะครับ โยกซ้ายโยกขวาขึ้นมา แล้วจะไปเจอสิ่งที่ เราหลงลืมนะครับ <laughs> ก็คือเหรียญต่างๆนั่นเองนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆช่างดอนเสนาคำนะครับ ก็คือ เป็นงานด้านช่างนะครับ คลิปที่จะมาแนะนำเสนอต่อไปนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับช่างดอนเสนาคำทำหลายอย่างครับ ถ้าไปดูคลิปของผมเนี่ยจะทำเยอะแยะมากมายนะครับ งานก่อสร้างงานต่อเติมงานสร้างบ้าน งานซ่อม งานติดตั้งจานดาวเทียมไฟฟ้านะครับรบกวนกดติดตามไว้นะครับเพื่อ